ในนามของพระเดชพระคุณพระธรรมทัชมุนี หลวงพ่อเจ้าวาดวัดปทุมวนาราม ขออนุโมทนาต่อกุศลเจตนาที่ท่านทานบดีทั้งนั้นได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลถวายอาหารบิณฑบาตในรูปแบบของการตักบาตรในเช้าวันนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ พวกเราทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ การทำบุญในทางพระพุทธศาสนานั้นก็มีอยู่หลายทางหลายอย่างหลายประการความก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ทาน ท่านทั้งหลายนั้นยึดถือหลักปฏิบัติหรือปฏิปทาของพระมหาเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์ ในขณะที่บำเพ็ญ ทานบารมีคือการให้ถือว่าเป็นพระชาติสุดท้าย จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่า ขาดการขาดทานบารมีแล้ว คงจะรออีกนานกว่าจะบารมีนั้นจะเต็ม ดังนั้นในพระชาติสุดท้ายของพระองค์ จึงเน้นหนักในเรื่องของทานบารมี ให้ทุกอย่างสละออกทุกอย่าง ปราสาทราชวัง พระมเหสีพระราชบุตรีบุตตา แม้กระทั่งช้างมงคล คือเขาขออะไรก็ให้ ใครมาเดือดร้อนไม่ใช่ขอกันเล่นๆคือถ้าเดือดร้อนจริงๆก็ให้ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ แรงสนับสนุน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็นฝ่ายสนับสนุน ลำพังพระโพธิสัตว์มหาเวสสันดรโพธิสัตว์พระองค์นั้น ก็ยัง มีพระปณิธานที่แน่วแน่ก็จริงแต่ถ้าหากว่าขาดผู้สนับสนุน แล้วไซ บารมีของพระองค์คงยังไม่เต็ม สิ่งสนับสนุนนั้น เห็นได้ง่ายๆอยู่สอง วาระด้วยกันสองประการด้วยกันก็คือหนึ่ง ในขณะที่ ชูชกไปขอ กัณหาและชาลีเพื่อจะนำไปเป็นคนรับใช้ ให้กับภรรยาซึ่งได้ภรรยาสาว พระราชบุตรทั้งสองกัณหาและชาลีทั้งสองนั้นก็ลงไปหลบซ่อนอยู่ในสระ ด้วยความที่ พระมหาเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้า ก็รู้วิธีการ จะบังคับลูกก็ไม่ได้ ต้องใช้วิธีการด้วยพระปัญญาของพระองค์ที่บำเพ็ญให้เป็นไปด้วยการพูด หว่านล้อมพูดจาด้วยมัทุรสวาจา ว่าพ่อเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมี ถ้าหากว่าลูกอยากจะช่วยพ่อจริงๆแล้ว ก็ขอให้ขึ้นมาโดยสวัสดีโดย เรียกว่า ใจเอาเอาโดยไม่ต้องมีบังใครบังคับด้วยความสมัครใจ เพราะว่าสร้างการสร้างบารมีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ผลที่สุดแล้วกันหาและชาลีก็ขึ้นจากสระ ด้วย ไม่มีใครมา บังคับขู่เข็นอะไรเรียกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือพอรู้ว่าปณิธานของเสด็จพ่อเป็นอย่างนี้ก็พร้อมที่จะช่วย แต่ก่อนนี้ไม่รู้นวดเข้าใจตามภาษาเด็กว่า พ่อคงไม่รักแล้ว มอบเราให้กับคนอื่นไปเป็นคนรับใช้ทั้งที่เป็นลูกกษัตริย์แท้ๆแต่เมื่อรู้จุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์แล้วทั้งสองก็ขึ้นมาด้วยความสมัครใจ และประการที่สองก็คือนางมัตสี ในขณะที่ ออกไปหาผลไม้ตามป่าตามเขาเพื่อจะมาดูแล พระสวามีก็คือพระโพธิสัตว์เจ้า ในตำรานั้นท่านกล่าวว่ามี สัตว์วันนั้นน่ะมีสัตว์ร้ายต่างๆมานอนขวางทาง เพื่อที่จะรอ รอที่จะ พระโพธิสัตว์เจ้านั้นจะให้ลูกทั้งสองนั้นให้กับชูชก เพราะธรรมดาว่าจิตใจของสุภาพสตรี เป็นคนที่อ่อนโยน เมตตาสงสารคน พื้นฐานจิตนั้นเป็นคนอ่อนโยนมีเมตตาสงสารคนชอบช่วยเหลือคน ถ้าหากว่านางมัตสีมาในเวลานั้น ปณิธานของพระโพธิสัตว์เจ้าคง ไม่สำเร็จ ดังนั้น พระอินทร์ถึงได้ รับสั่งให้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แปลงกายเป็นสัตว์ร้ายไปขวางทางไว้ เพื่อรอให้ กิจกรรมให้กิจของพระโพธิสัตว์เจ้าในสำเร็จ เพราะนั้นนี่จะเห็นได้ว่าการบำเพ็ญบารมีการสร้างบารมีที่เราใช้คำว่าบารมีบารมีนี่คือสิ่งที่จะทำให้เต็ม มันก็ต้องมีอุปสรรคขัดขวาง ทั้งอุปสรรคภายในและอุปสรรคภายนอก สำคัญที่สุดคืออุปสรรคภายในใจของเรา ว่าใจเรามันติดขัดมีอะไรมาขัดขวางมีอะไรมากีดกันมีอะไรเป็นอุปสรรค มีเรื่องอะไรบ้าง อุปสรรคภายนอก แน่นอนถ้าเรามีเหตุผลถ้าคนในครอบครัว ถ้ามีเหตุผลพอมีวัตถุประสงค์พอจริงๆท่านเหล่านั้นก็รับได้และก็คอยชื่นชมอนุโมทนา แต่สำคัญอย่างยิ่งคืออุปสรรคภายในคือในใจของเรา พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้านั้นให้ความสำคัญที่ใจ อย่างในธรรมบทยมกวรรคภาคที่หนึ่ง มีเรื่องเปรียบเทียบด้วยกันอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกพระองค์ตรัสถึงสภาวะธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วที่ใจ ถ้าบุคคลมีทุจริตจะพูดก็ตามจะทำก็ตามจะคิดก็ตามคือจิตเป็นทุจริต ทุจริตมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ทุกย่อมตกไปตามบุคคลนั้น เหมือนกับล้อรถ หมุนไปตามรอยเท้าโคบริพัตร โคบริพัตรคือโคที่มีกำลังไว้ลากของ คนอินเดีย เขาถึงบอกว่า ถ้าจะไปเกิดเป็นสัตว์ อย่าไปเกิดเป็นวัวไปเรียกเป็นคนโคของคนอินเดียเลยไม่ดีเพราะว่าให้เขาได้เอาไปลากของโดยเฉพาะโคตัวผู้ ใช้ลากของบรรทุกสิ่งของ เต็มลำเกวียน เรียกว่าบรรทุกเกินน้ำหนักที่เขากำหนดด้วย ดูแล้วก็น่าสงสาร เพราะฉะนั้น รอยเท้า ล้อนั่นก็หมุนหมุนไปตามทุกข์เปรียบพระเจ้าเปรียบเหมือนว่า อกุศลกรรม ฝ่ายทุจริตคือสิ่งที่ไม่ดีฝ่ายไม่ดีนั้นก็จะตกไปตามบุคคลนั้น เหมือนกับรอยเท้าเหมือนกับล้อ ของเกวียนหรือว่าของพาหนะก็หมุนไปตามรอยเท้าโคคือมันหนัก นี่ฝ่ายทุจริตนี่มันหนัก แล้วฝ่ายสุจริตพระพุทธเจ้าปรารภมัทธกุณฑลีเทพบุตร ซึ่งเป็นลูกชายเศรษฐีก็ได้ตรัสพระคาถาเดียวกันแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นว่าฉายายะอนุปายินี สภาวธรรมทั้งหลายมีธรรมเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จลงที่ใจก็เหมือนกันสุดท้ายบาทสุดท้ายก็เหมือนกับ ถ้าบุคคลมีกายมีสุจริตแล้วจะพูดจะทำจะคิดก็ตาม ความสุขย่อมตกไปสู่บุคคลนั้น เหมือนกับเงาตามตัวฉายายนะอนุปายินีแปลว่าเงาเหมือนเงาตามตัว แล้วเพราะอะไรผู้ใดเจ้า ถึงไม่ได้ ตรัสอุปมาว่าฝ่ายทุจริตไม่ได้ตรัสตรัสอุปมาเหมือนเงา หรือว่าฝ่ายสุจริตไม่อุปมาเหมือนกับ ล้อหรือว่ารอยล้อรถล้อเครื่องจักรหมุนไปตามรอยเท้าโค ลำพังถ้าหากว่าผู้เรียนเรียนก็ยังไม่เข้าใจ แต่ได้ถ้ามาได้ศึกษาเนื้อแท้จริงๆของพระพุทธพจน์บทนี้สองบทนี้เทียบเคียงกันจะเห็นได้ว่า ฝ่ายทุจริตมันเป็นความชั่วเป็นอกุศลมันหนัก มีจะจะดึงจะถ่วง จิตลงสู่ฝ่ายต่ำ พระพุทธองค์จึงเปรียบเทียบเหมือนกับ ล้อรถ ที่หมุนไปตามรอยเท้าโคบริพัตรที่เขามันแล่ลากสิ่งของไว้นั่นนะมันหนักบดลงไปพื้นแผ่นดิน แต่ได้เปรียบตรัสเปรียบเทียบ เงา สำหรับฝ่ายสุจริต คือกรรมดีทำดีทางกายทางวาจาทางใจนั่นแหละ คู่กันเปรียบเทียบกันเหมือนกับเงาตามตัว เงานี้ไม่หนัก ใครจะมาแย่งไปก็ไม่ได้มันเป็น มันเป็นเพียง นามธรรม จะไปไขว่คว้าก็ได้ เหมือนกับสำนวนที่เราเคยได้ยินเป็นประจำว่าไขว่คว้าเงา มันก็ไม่ได้มันสิ้นเปล่าสูญเปล่า เพราะนั้นกรรมดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สบาย มีความสุข แล้วก็ไม่หนัก การสั่งสมความดีทำบุญกุศลนี่ไม่หนักเหมือนอย่างอื่น นี่จึงจะเห็นได้ว่า บทพระพุทธวจนะทั้งสองบทนี้มีความแตกต่างกัน อยู่อยู่ที่การเปรียบเทียบของพระองค์ ฝ่ายกรรมไม่ดีทุจริตนั้น เน้นเรื่องของหนักคือมันหนักมันดึงมันถ่วง จิตที่เราสิ่งที่เราตั้งใจ จะไปสู่ความเจริญไว้มันถ่วงไว้ ถ้าความดีนั้นก็คือสุจริตนั้นเป็นสิ่งที่เบา ไม่มีอะไรถ่วงมีแต่ความสุขไปที่ไหนก็มีความสุข เราเดินไปที่ไหนยืนเดินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เงาก็ตามตัวเราไปเราก็ไม่รู้สึกว่าเราหนัก มันหนักมันถ่วงอะไร นะก็เหมือนกับสุจริตธรรมคือความดีหรือกรรมดีสิ่งที่ดีๆที่เราบำเพ็ญให้เป็นไป ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ตัวเรา จิตของเรายิ่งมีความสุขมากเท่านั้น พระองค์ถึงได้เปรียบเทียบพุทธพจน์บทนี้ในเรื่องนี้ว่า ความสุข ความสุขย่อมตกไปตามบุคคลนั้น เหมือนกับเงาตามตัวความสุข ความสุขในที่นี้หมายถึงสุดสุดสุดยอดก็คือหมายถึงพระนิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสถึงนิพพานนี้เป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานนี่เป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้านิพพานอย่างโลกโลก ถ้าเราจะเปรียบเทียบอย่างโลกโลกหนึ่งโลกโลกหมายถึงว่าทางโลก ในขณะที่เรายังเป็นปุถุชนยังเป็นกัลยาณชนอยู่ในขณะนี้ ความสุขก็สามารถ เราก็เปรียบเทียบได้นิพพานแบบทางโลกเหมือนอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านเปรียบให้ฟัง ทำให้คนมองเห็นแล้วว่า คำว่านิพพานนั้น ไม่ได้อยู่สูงเกินไป ทุกท่านทุกคนรู้สึกสัมผัสได้ เราก็แบ่งภาคเอา ว่าจะนิพพาน แบบไหนแบบทางโลกการดำรงชีวิตของเรา เหมือนกับทำงานบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจวางแผนไว้ในใจตั้งใจ ทำงานสิ่งนั้นไปแล้วสิ่งนั้นก็สำเร็จ มันก็ถือว่าเป็นนิพพาน คือมันดับมันมีความสุขเพราะว่าชื่อนิพพานนั้นเป็นชื่อของความสุข เราก็ดีใจปลื้มใจฉลองกันงานชิ้นนั้น โปรเจกต์งานนั้นสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นเราก็สามารถเปรียบเทียบได้ แต่ถ้านิพพานโดยปรมัตถธรรมจริงๆก็คือดับกิเลสทุกสิ่งทั้งมวลทุกอย่างออกไป มันก็ยิ่งเป็นบรมสุขเรียกว่าปรมะคือบรมสุข ดังนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นไม่สูญเปล่า ไม่ใช่ของคนที่ ไม่มีปัญญาทำลงไปเราทำสิ่งเหล่านั้นโดยโบราณกบัณฑิตคือคนดีคนฉลาดในครั้งก่อนได้เคยทำมาแล้ว และได้ประสบอิทธวิบูลมนุญยผลมาแล้ว เราก็ดำเนินให้เป็นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ปรารภเป็นเบื้องต้นยกเรื่อง ปณิธานที่แน่วแน่คือทานบารมีของพระมหาเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้าเป็นปฐมเหตุ ท้ายที่สุดนี้ในนามของพระเดชพระคุณ พระธรรมทัชมุนี ขอตั้งกัลยาณจิตอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และขออ้างเอาเมตตาบารมี บุญบารมีของบุรพาจารย์แห่งวัดปทุมวนารามทุกๆองค์ เมตตาบารมีบุญบารมีของหลวงพ่อพระเสริมพระแสนพระสาย พระพุทธปฏิมาประธานซึ่งประดิษฐานตั้งมั่นดีอยู่แล้วนั้นณวัดปทุมวนาราม ขอจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและเจริญในธรรมะภาคปฏิบัติ อีกทั้งขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพรบวรชัยสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละทุกๆท่านเทอญ